เอาละครับ เราจะมาสแกนตั๋วปาฏิหาริย์กัน skip ใช่ไหม เลเวลหนึ่งหนึ่งร้อยอัน เหลือร้อยอัน เลเวลสองหนึ่งร้อยอัน เหลือเก้าสิบเก้าอัน เลเวลสามเก้าสิบเก้าอัน เหลือเก้าสิบห้าอัน เลเวลสี่เก้าสิบห้าอัน เหลือแปดสิบสามอัน เลเวลห้าแปดสิบสามอัน เหลือเจ็ดสิบอัน เลเวลหกเจ็ดสิบอัน เหลือสี่สิบสี่อัน เลเวลเจ็ดสี่สิบสี่อัน เหลือสิบสองอัน เลเวลแปดสิบสองอัน เลเวลเก้าได้สองอัน โอ้ยน้อยจังวะ ไปต่อ เลเวลหนึ่งแปดสิบอัน เลเวลสองแปดสิบอัน เลเวลสามเจ็ดสิบเก้าอัน เลเวลสี่เจ็ดสิบแปดอัน เลเวลห้าหกสิบแปดอัน เลเวลหกห้าสิบอัน เลเวลเจ็ดสามสิบสองอัน เลเวลแปดสิบเอ็ดอัน เลเวลเก้าได้มาอันเดียวไอ้เหี้ย พอแล้วชีวิต เลเวลเก้าสามอัน โอกาสเกลือสูงมาก สูงโคตร โอกาสเกลือโคตรสูงเลยทุกคน สูงโคตร ไม่รู้ได้หรือเปล่า เออ จะร้อง ทีนี้เรามีโอกาสก็คือจะไปเวลสิบ โอกาสเกลือสูง เราจะไปแลก กำไรเลเวลเก้ามาก่อนหนึ่งอัน นะครับ อย่า อย่า อย่าฉีดยา อย่าเพิ่งฉีดยา เรากลัวเกลือ ทุกคนถ้า ถ้าเรากลัวเกลือเนี่ย แนะนำว่าเราไปแลกกำไรเวลเก้ามาก่อนหนึ่งอันดีกว่า ก็คือเราจะเอากำไรปาฏิหาริย์เอาตั๋วเลเวลเก้า มาใช้หนึ่งอัน นี่นะ ตั๋วเลเวลเก้ามาใช้หนึ่งอันนะครับ อันนี้คือเลเวลเก้านะ เลเวลสิบแลกไม่ได้แล้ว โอเค ทีนี้เราจะเก็บเวลเก้าไว้ แล้วเราก็จะมาสแกนลุ้นกันเลย เฮ้ย เวลเก้าไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ่าผมได้กำไรเลเวลเก้ามาแล้วนะครับ เป็นกำไร ที่เกือบจะปาฏิหาริย์แล้ว เก็บมาไว้กับตัวก่อนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้สองอันสุดท้ายนะครับ ได้อะไรไม่รู้ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นสองอันคือโอกาสอะ โอกาสค่าสูงมาก ทุกคน ถ้าได้เวลสิบฉลอง ฉลองเลย แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่แล้วทุกคน จะไปหวังอะไรเนี่ยสอง ไปลองดู คือตอนช่วงเวลเจ็ดไปเวลแปดมันลดมาเยอะเลยเว้ย ตอนเวลเจ็ดเวลแปดแม่งลดมาเยอะเลยอะ ไปเร็ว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  มาพร้อม ผมบอกแล้วมันเกลือ แล้วมันเกลือ